ฝึกฝนตัวเองให้เป็นคนคนนั้น ฝึกฝนตัวเอง ให้เป็นคนสำเร็จ วันนี้เราอาจจะไม่ใช่คนที่สำเร็จ แต่เราฝึกฝนให้เรารู้สึกกลิ่นอายของความสำเร็จ มันเป็นยังไง ฝึกจนเราเป็นนิสัยเราติดเป็นนิสัยแห่งความสำเร็จ ชีวิตฉันเป็นแบบนี้ ชีวิตฉันเป็นแบบนี้ครูฝึกฝนตัวเองค่ะ รู้ถึงกลิ่นอายของความสำเร็จ เงินล้านมันเป็นยังไงเนาะไม่เคยจับเงินล้าน เงินล้านเนี่ยมันจะมีกี่ปึกนะ ไอ้ปึกละแสนเนี่ยมันต้องมีแบบ มันต้องมีกี่ปึกนะ มันถึงจะได้หนึ่งล้าน ปึกหนึ่งหนึ่งล้านเนี่ยมันน้ำหนักเท่าไหร่นะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้ กดไลค์ กดแชร์ กดแบ่งปัน เป็นกำลังใจให้กับครูนับตังค์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ